ดูความน่ารักแสนรู้ของนกเอี้ยงที่เขาว่ากันว่ามันมาให้โชคให้ลาภแต่มันให้โชคให้ลาภแบบไหนวิธีการเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ
สวัสดีครับ
นกเอี้ยงถือเป็นนกสวยงามชนิดหนึ่งที่ใครหลายคนมักจะเลี้ยงไว้เพื่อเป็นเพื่อนไว้คุยยามเหงาแต่รู้หรือไม่ว่าบ่อยครั้งที่นกเอี้ยงก็อาจจะมาพร้อมกับการใบ้ตัวเลขให้เราได้อีกด้วยตลอดข่าววันนี้จะพาทุกคนไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับความแสนรู้ของนกเอี้ยงใบ้ตัวเลขกันว่าแต่จะมีของเด็ดอะไรปรากฏให้เห็นบ้างนั้นเราไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่นกเอี้ยงแสนรู้ตัวแรกกับนกเอี้ยงสงเจ้าใบตัวเลข
สวัสดีครับ เออ เออ อยากรู้เหมือนกันอยากรู้เหมือนกันหวยออกอะไร หัวเราะทำไม99ออก99นะไม่ออกโดน
โอ้ยเรียกว่าเต็มเต็มได้ยินเจ้านกเอี้ยงตัวนี้ใบตัวเลขชัดเต็มสองรูหูเลยทีเดียวแต่เผื่อใครได้ยินไม่ชัดไหนน้องพูดอีกทีสิจ๊ะ เรื่องราวความน่ารักนี้ถูกแชร์มาโดยผู้ใช้ TikTok ที่มีชื่อว่าอานนท์ไพลอตที่เขาได้เอาเรื่องราวของเจ้านกเอี้ยงใบ้ตัวเลขมาเผยแพร่ลง TikTok ให้คุณผู้ชมได้ลองไปเสี่ยงโชคกันโดยหนุ่มคนนี้ได้ถามเจ้านกเอี้ยงไปว่างวดนี้ออกอะไร
หวยออกอะไร
ออก 99 ซึ่งคำตอบก็ทำให้เจ้าของถึงกับหูผึ่งเลยทีเดียว แถมยังมีการขู่ทิ้งท้ายเจ้าเอี้ยงด้วยอีกว่าถ้าไม่ถูกรางวัลแกจะโดนแน่ๆอีกด้วย
ไม่ออกโดน
แหมขู่ขนาดนี้ทำเอาเจ้านกเอี้ยงหนาวๆร้อนๆกันเลยทีเดียว มาต่อกันที่นกเอี้ยงตัวที่สองกับเจ้าโอเลี้ยงนกเอี้ยงแสนรู้ขวัญใจนักเสี่ยงโชค
ครับ
ว้าวว้าวตัวที่แล้วได้ยินเสียงใบ้ตัวเลขกันแบบชัดเจนเต็มสองรูหูไปแล้วเจ้านกเอี้ยงตัวนี้ก็ไม่ยอมน้อยหน้าโชว์ตัวเลขให้เห็นจนเต็มสองตาเลยทีเดียว เจ้านกเอี้ยงตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าโอเลี้ยงนกเอี้ยงแสนรู้ขวัญใจชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่วัดเยี่ยงคงคารามหมู่1ตำบลเทวราชอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองนั่นเอง ซึ่งวิธีการขอโชคกับเจ้าโอเลี้ยงก็แสนจะง่ายเพียงแค่คุณนำม้วนกระดาษเสี่ยงทายที่ใส่เลข0ถึง9ไว้ภายในมาให้เจ้าโอเลี้ยงใช้ปากจิกเสี่ยงทายนั่นเอง ซึ่งที่ผ่านมาเจ้าโอเลี้ยงก็เคยให้โชคกับชาวบ้านมาแล้วหลายต่อหลายครั้งโดยชาวบ้านที่ได้รับโชคก็จะหอบเอาส้มเขียวหวานหรือกล้วยน้ำว้ามาเลี้ยงตอบแทนนั่นเอง
ครับ
เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ดูแล้วก็อย่าไปเชื่อมากแล้วกัน
ค่ะ
เผื่อใจไว้ครึ่งหนึ่งเผื่อว่าจะดีใจไว้ครึ่งหนึ่ง
อ่ะ ค่ะ
นะถ้าหากไม่ถูกอย่าไปโทษเจ้าเอี้ยงมันนะ
ไม่เกี่ยวกับมัน
ไม่โทษหรอกนะแต่ก็จับไปปล่อย
<laughs> ให้มันไปเที่ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็มา
คุณแน่ใจเหรอ
<laughs>
ส่วนใหญ่ไปแล้วไปเลย
อ่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะจ๊ะ
ครับ